สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์วันนี้ผมจะมา รีวิวการประกอบ เสื้อสูบฝาสูบท่อนบน เวฟร้อยยี่สิบห้าหรือว่าดรีมร้อยยี่สิบห้าครับ ขอเชิญรับชมครับผม ขั้นตอนการเรียงแหวนแล้วก็ ขั้นตอนการ ประกอบ ใส่เล็บวาล์วประกอบวาล์ว แล้วก็ ก็ทำไปให้ไปรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วครับผมคราวนี้ก็จะเป็นการ ประกอบ เพื่อที่จะ ติดเครื่องครับผม ประกอบถูกต้องครับใครที่ยังไม่ เคยรับชมหรือว่ายังไม่รู้ก็สามารถที่จะทำตามได้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับเชิญรับชมครับ พอดีคันนี้ อ่า ลูกสูบ ฝานมาเป็นไซส์ร้อยแล้วครับ ผมจะลองไปเจนตีนเสื้อสองแผ่นครับผมหรือใครจะไม่ลองก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมจะลองไปเจนตีเสื้อตีนเสื้อสองแผ่นเพื่อที่จะให้ หัวลูกสูบต่ำลงไปนิดนึงครับแล้วก็ เพื่อลดกำลังอัดครับผม สำหรับคนที่ ผู้หญิงครับบางทีกำลัง ยันกำลังขาครับ จะไม่ไม่พอครับลดกำลังอัดไปนิดนึงครับ นี่ผมทำใส่ลูกค้าครับทำใส่ลูกค้าที่ใช้งานครับผม ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ตามด้วย เสื้อสูบครับ อย่าลืมบูทนะครับบูทเสาเสื้อสองตัวบนล่างครับ บนล่างซ้ายครับ บนล่างฝั่งซ้ายอย่างเดียวครับ อันนี้ก็เราก็ใส่สลักลูกสูบลูกสูบครับ สลักลูกสูบแล้วก็ ทาน้ำมันหน่อยนิดนึงครับ ทาน้ำมันนิดนึงครับอย่าลืมใส่กิ๊บ กิ๊บล็อกสลักฝั่ง ฝั่งที่มีโซ่ล้อลิ้นครับฝั่งโซ่ล้อลิ้นครับมันจะใส่ยากครับเพราะว่าเวลาใส่เราจะไปใส่ ใส่อีกตัวนึงเราจะไปใส่อยู่ฝั่งที่ไม่มีโซ่ล้อลิ้นครับ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นครับผมฝั่งนี้ใส่ไปแล้วครับผมใส่ไปแล้วแต่ไม่ได้ทำให้ดูครับ ใส่สลักลูกสูบเข้าไปครับ ใส่สลักลูกสูบเข้าไปแล้วก็ กิ๊บล็อกสลักฝั่งนี้ครับ อย่าลืมใส่ครับผมเพราะว่าถ้าลืมนี่ สลักลูกสูบมันก็จะมาสีกับ เสื้อสูบครับจะทำให้เสียหายได้ครับ ทำให้เสียหายแล้วก็ควันครับ เป็นการงานไม่จบครับผม เรียบร้อยครับ เราก็ต้องค่อยๆยัดเข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้ว ดึงโซ่ราวลิ้นออกมาครับ ดันเข้าครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนให้ลูกสูบขึ้นมาอยู่ในจังหวะอัดสุดครับ จังหวะอัดสุดก็คือตัวทีครับ ตัวทีอยู่ที่ mark ล้อไม่ล้อแม่เหล็กครับ mark ฝังจานไฟครับ ก็ผมก็ ถ้าใครที่ไม่ได้ไม่ดูตรงนี้ก็คือ ให้ ให้ดูที่ รูปหน้าปกครับผมเพราะผมว่าจะจะทำที่รูปหน้าปกไว้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ตัวทีครับผมถ้าไม่ไม่ได้ได้ก็อยู่ที่ตัวทีนะครับ ตัวทีก็จะทำให้ลูกสูบขึ้นสุดครับ หรือว่าศูนย์ตายบนครับ แล้วเราก็ใส่ สะพานโซ่ล่างครับ สะพานโซ่ล่างเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ ประเก็นตีนเสื้อครับโอประเก็นฝาสูบครับ เป็นฝาสูบใส่เข้าไป บุชเสาเสื้อจะมีอยู่ที่ซ้ายล่างแล้วก็ขวาบนนะครับขวาบนนี่ จะอยู่ที่ฝาสูบครับนี่ครับ ฝาบนจะอยู่ที่ฝาสูบขวาบน ไอ้ล่างซ้าย จะอยู่ที่ เสื้อสูบครับ แล้วเราก็ใส่ เฟืองราวลิ้นเข้าไปครับ ให้มันใกล้เคียงกับ mark ครับ mark ตัวนี้ตัว T mark ที่นั้นตัว T mark นี่ก็อยู่ตรงๆครับตรงๆอย่างนี้ครับ ตรงหรือว่าอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรอยอยู่ครับมีมีบากอยู่ครับ พอดี mark มันค่อนข้างจะสูงครับฝั่งนี้ เราก็ใส่สูงไว้ก่อนครับ mark สูงแล้วก็ใส่สูงไว้ครับ พอดีผมจะไม่ทากาวครับผม เพราะว่า ตามประสบการณ์ที่ทำมาก็ ถ้าฝาสูบดีๆเช็ดดีๆไปเกณฑ์ใหม่เกณฑ์ฝาสูบใหม่ก็จะไม่ผมไม่ทากาวก็ไม่ซึมครับ ช่างแต่ละคนจะมีเทคนิคแต่ไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ทาซะจน อ่า บางคนก็ทาซะจนดูไม่ได้ครับ เปื้อนไปหมดครับ แต่ว่าบางคนก็ทานิดนึงครับ แล้วแต่ช่างครับผม สูตรใครสูตรมันครับ ช่างแต่ละคนทำไม่เหมือนกันครับ จะทำก็ได้ครับ แต่ว่า แล้วแต่ใครแต่มันครับ แหวนครับ แหวนทองแดงครับ ใส่ตรง ทองแดงทองเหลืองทองเหลืองครับ ใส่ตรง ขวาบนครับ เสาเสื้อ ขวาบนครับ นอกนั้นก็เหมือนกันครับ เวลาขันแล้วก็ ใส่ฝาสูบเข้าไปแล้วครับ ก็ขันครับ น็อตฝาสูบครับ แล้วขันก็ให้ขันแบบ ทะแยงครับ ขันแบบทะแยงแล้วก็ขัน พยายามขันทะแยงแล้วเข้าเข้า เข้าพร้อมๆกันทุกตัวครับผม พอดีผมไม่ไม่ไม่มีประแจปอนครับ ไม่มีประแจปอนในการขัน ก็ขันแค่ตึงมือ คิดว่าพออยู่ครับ ไม่ตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่ เบาจนเกินไปครับ ผมทำมาผมไม่เคย อ่า เป็นช่างมาก็ไม่เคยมีเครื่องมือพิเศษประแจปอนครับผม ตอนนี้ก็จะใส่ เฟืองเราลิ้นครับ แล้วก็ขันหมุนตัวนี้ครับ หมุน ตัวดันดันโซ่ให้มันคลายครับหมุนเข้าไปครับ ดูได้ว่า mark จะตรงไหม ที่ใส่เข้าไปไว้ mark ตัว T อยู่นี่ครับ ตัวนี้อยู่พอดีเลยครับนี่ เห็นไหมครับ จะมีจุดอยู่ตรงนี้ เป็นวงกลมเล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ mark อยู่ตรงนี้ครับ mark เครื่องครับ พอดีเป๊ะเลยครับ อย่างนี้เราขันได้เลยครับ พอมันพอดีแล้วครับ ก็ใส่น็อต มาขันเฟืองราวลิ้นครับผม
อยู่หม้องในย่านเป็นโรคหัวใจย่านที่ย่านประสาทใส่ย่านอายุ
แล้วก็
อายุหน่ะ
คลายครับ คลายตัวนี้ให้ตึงครับกอยคลายตัวนี้ให้ดันลงสุดครับ ขันตึงครับ ตึงครับ แล้วก็ขันข้างครับผม น็อตขันฝาสูบปึ๊บ วาล์วยังไม่ตั้งครับผม คราวนี้ก็จะ ลองยันดูกำลังอัดครับ วาล์วยังไม่ตั้งครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้ก็จะตั้งวาล์วครับผม คราวนี้ก็จะตั้งวาล์วครับ ตั้งวาล์วก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลครับ สูตรของผมครับผม ผมไม่มี feeler gauge ครับ ศูนย์จุดห้า มิล ตั้งวาล์วก็ตั้งอยู่ในจังหวะ อัดครับ จังหวะอัดหรือว่าศูนย์ตายบน ขึ้นสุดครับ ลูกสูบขึ้นสุดหรือว่าศูนย์ตายบนครับ หรือว่าจังหวะอัดครับผม ศูนย์จุดห้า มิลครับ ประมาณนั้นครับ ไม่เกินศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดครับ หรือว่าไม่เกินหนึ่งมิลครับ เต็มที่ครับ เพราะว่าถ้าเกินหนึ่งมิลมันก็จะทำให้ วาล์วดังครับ เสียงวาล์วจะดังแต๊กแต๊กแต๊กครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตั้งวาล์วเรียบร้อยครับ ก็จะลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งครับ ดูกำลังอัดครับ เอาครับ